สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ สังกะลีเล่าเรื่องขอนำพาทุกท่านพบกับเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระผู้ทรงอภิญญาอาคมขลัง เกจิดังแห่งเมืองสยาม ครับวันนี้ขอนำพาทุกท่านพบกับเรื่องราวของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วที่ได้รับรางวัลในงานพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ณ มณฑลที่ท้องสนามหลวง และที่พระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวนาราม ในคราวนั้นได้มีพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนากรรมฐานวิชาอาคมที่เก่งๆมากมาย หลายร้อยท่านที่มาร่วม พิธีปลุกเสกครั้งสำคัญนี้ พระอาจารย์กาหลงเตชวัณโณ ซึ่งมีอายุเพียง 30 กว่าปีเท่านั้น ท่านได้ถูกอาราธนานิมนต์มา ร่วมพิธีปลุกเสกนี้ด้วยครับท่านผู้ชมผู้ฟัง โดยในตอนท้ายของพิธีทางเจ้าพิธีได้ถวายรางวัลแก่พระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ โดยวัดจากอิทธิฤทธิ์ที่ประชาชนได้เห็นประจักษ์แก่สายตา จากคณะกรรมการ ซึ่งหลวงปู่กาหลงได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า พระอาจารย์ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ได้แก่หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐมซึ่งคณะกรรมการได้ประกาศว่า หลวงพ่อแช่ม ท่านปลุกเสกพระเครื่องที่อยู่ในบาตรน้ำมนต์ให้ลอยขึ้นสูงกว่า3 เมตรและวนขวาเป็นทักขิณาวัตร3 รอบ ก่อนจะค่อยๆลงมาในบาตรอย่างเดิม ซึ่งเรื่องนี้คงต้องเป็นวิจารณญาณของท่านผู้ฟังเองนะครับท่านผู้ชมผู้ฟัง โดยอาจจะหาพยานยืนยันได้ จากคนที่ไปร่วมงานในพิธีเมื่อปี พุทธศักราช 2500 แต่สำหรับหลวงปู่กาหลงนั้น ท่านบอกว่า ท่านได้ที่ 9 โดยคณะกรรมการได้ตัดสินว่า แผ่นยัน ของพระอาจารย์กาหลง ไม่ละลายในพิธี หล่อหลอมท่านบอกว่า ได้เกียรติบัตรและเครื่องไทยธรรมพิเศษ ซึ่งเกียรติบัตรนี้ยังคงเก็บรักษาอยู่ในกุฏิวัดเขาแหลม โดยเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า หลวงปู่กาหลง องค์ที่พวกเราชาวพุทธ หรือลูกศิษย์ลูกหา สากนิกชน ยอมรับยกย่องอยู่นี้ ท่านมีความสามารถทางพลังจิตมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ท่าน ยังหนุ่มแน่นอายุเพียง30กว่าปีเท่านั้น และสมควรที่ ชาวพุทธ ได้กราบไหว้และศรัทธาท่านได้อย่างสนิทใจ โดยหลังจากพิธีฉลอง 25 พุทธศตวรรษนี้เสร็จสิ้นได้ ไม่นานนัก หลวงปู่กาหลงได้มีโอกาสเข้า เฝ้าสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ กทม. ซึ่งในตอนนั้นท่านยังไม่ได้รับตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราช ในการนี้ท่านได้มีโอกาสจารอักขระเลขยันต์ต่างๆถวายแก่สมเด็จ พระญาณสังวร ซึ่งท่าน มีความพึงพอพระทัยเป็นอย่างมาก จึงได้ประทาน ด้ามเหล็กจานชั้นครูให้แก่หลวงปู่กาหลง ซึ่งเหล็กจานนี้มีความงดงามวิจิตรบรรจงด้วยฝีมือช่างหลวง จากในพระราชสำนัก โดยด้ามเหล็กจานนี้ทำด้วยงาช้างและสลักลวดลายสวยงาม ส่วนบนแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศ ประดับทองคำลงยาของสำคัญนี้หลวงปู่ท่านยังคงเก็บรักษาอย่างดี จวบจนทุกวันนี้ครับท่านผู้ชมผู้ฟัง และอีก อิทธิปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่ง และเรื่องราวที่ยืนยันจากปากหลวงปู่โต๊ะ ที่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ท่านได้เอ่ยยกย่องหลวงปู่ กาหลงเขี้ยวแก้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2513 ท่านเคยไปปลูกเสกตามวัดต่างๆหลายต่อหลายวัด มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ท่านไปปลูกเสกร่วมกับหลวงปู่โต๊ะ หลังจากเสร็จพิธีหลวงปู่โต๊ะถึงกับกล่าวและชี้มาที่หลวงปู่กาหลง ให้หลวงปู่แช่ม วัดนวลนรดิศ และศิษย์ที่นั่งอยู่ฟังว่าพระรูปนี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหน ทำไมพลังอำนาจจิต ถึงได้รุนแรงพิสดาร แบบนี้ไม่เคยพบ เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ของของฉัน ฉันตั้งใจทำมากับมือ ต่อไปจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำจะหายากยิ่งกว่าเพชร ส่วนประวัติหลวงปู่พอสังเขปนั้นหลวงปู่กาหลงเตชะวันโน หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว พระเถราจารย์หนึ่งเดียวที่มีเขี้ยวแก้วกลางเพดานปากตามประวัติท่านนั้น หลวงปู่เป็นชาวปทุมธานี มีเรื่องอัศจรรย์ตอนท่านจะถือกำเนิดว่า มีชายคนหนึ่งชื่อลุงบาง ท่านมีอาชีพหาปลาอยู่ละแวกบ้านของหลวงปู่ คืนหนึ่งขณะที่ลุงบางออกหาปลาตามปกติ แกได้เห็นว่ามีดวงไฟประหลาดดวงหนึ่ง ลอยมายังหน้าบ้านของหลวงปู่ ลุงบางประหลาดใจจึงตามดวงไฟดวงนั้นไป เพื่อตั้งใจจะดูให้รู้แน่ว่าคือลูกไฟอะไร พอตามไปทันแล้วแกได้เห็นกับตาว่าเป็นพระฤาษีตนหนึ่ง จูงเด็กน้อยเข้าไปในบ้านของหลวงปู่ เมื่อลุงบางเห็นอัศจรรย์อย่างนี้จึงยกมือขึ้นเหนือหัวด้วยความศรัทธาในสิ่งที่ตนเห็น แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า หากสิ่งที่ตนเห็นเป็นจริง เด็กที่เกิดในบ้านต้องเป็นผู้ชาย และหากเป็นเช่นนั้นจริง แล้วตนจะขอเลิกอาชีพหาปลา หันมาเข้าวัดฟังธรรม ด้วยว่าเชื่อแล้วในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่นานโยมแม่ของหลวงปู่กาหลง ก็ได้คลอดออกมาเป็นเด็กผู้ชายจริงๆ และให้ชื่อว่ากาหลง ส่วนลุงบางเมื่อพบว่าสิ่งที่ตนเห็นเป็นจริงแล้วทุกประการ ท่านก็เลิกหาปลาครับท่านผู้ฟัง ตั้งแต่บัดนั้นลุงบางท่านก็ปิดเรื่องเงียบเรื่องที่แกได้เห็นมากับตา เอาไว้มิดไม่บอกใคร คงมองเด็กชายกาหลงอยู่ไกลๆเท่านั้น หลวงปู่กาหลงบวชเมื่ออายุได้20 ปี โดยอุปสมบทที่วัดนาบุญคลองเจ็ด ปทุมธานี ในวันที่หลวงปู่กาหลงบวช ลุงบางผู้ที่เคยเห็นนิมิตประหลาดตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมา ได้เล่าให้พระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ฟัง พร้อมทั้งขอถวายตัวเป็นโยมอุปถากหลวงปู่มาตั้งแต่บัดนั้น ในขณะที่หลวงปู่กาหลงอยู่ที่วัดนาบุญแห่งนี้ ท่านได้ร่ำเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่อเนียม และหลวงพ่อซึ้ง จนมีความสามารถทั้งทางกรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆเป็นอย่างดี มีเรื่องเล่าตอนที่ท่านเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเนียม และหลวงพ่อซึ้งวัดนาบุญ ท่านทั้งสองได้เขียนจดหมายไปกราบพระอาจารย์ของท่านชื่อหลวงปู่ขุขัน ท่านเป็นพระเขมร ทั้งนี้เนื้อหาภายในยังได้แนะนำหลวงปู่กาหลง ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านด้วย หลวงพ่อเนียม หลวงพ่อซึ้ง มอบหมายให้หลวงปู่กาหลงนำจดหมายนี้ไปให้หลวงปู่ขุขัน ซึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ ตอนที่หลวงปู่ไปพบ หลวงปู่ขุขันธ์ขณะนั้นหลวงปู่ขุขันธ์ มีอายุ มากถึง120 ปีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง คืนแรกๆที่ท่านไป พระในพื้นที่รูปอื่นได้ลองวิชากับท่าน เช่นเสกท่อนฟืน เผาผีเป็นตะขาบนับร้อยตัว เลื่อยยัวเยียไปหมดแต่ทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะหลวงปู่ได้นำเอาตะกรุดที่ตนเองได้ทำไว้ มาทำเป็นวงล้อมตัวท่านไว้ครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ทำให้มันไต่เข้ามาไม่ได้ สุดท้ายท่านก็ไล่อาคมจับตะขาบทำตะขาบเสกให้กลับคืนสภาพเป็นท่อนฟืนอย่างเก่าถัดจากตะขาบก็เสกก้อนถ่านให้เป็นตัวด้วง มาอีกครับ หลวงปู่ท่านก็ไล่พระเวทแล้วรูปตัวด้วงตัวด้วงก็กลับกลายสภาพเป็นก้อนถ่านเหมือนเดิม หลวงปู่ท่านว่าท่านรู้ว่าใครทำพอในตอนเช้าเท่านั้นแหละ พระรูปนั้นหนีไปเลยไม่กล้ามาสู่หน้าท่าน หลังจากที่ เจอหลวงปู่ขุขันธ์ แล้วท่านได้ยื่นจดหมายให้ เมื่อหลวงปู่ขุขันธ์ได้อ่านจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรียกหลวงปู่กาหลงให้ไปพบท่านที่หลังวัด อันมีดงหนามชนิดต่างๆกองไว้เต็มพื้น หลวงปู่ขุขันธ์ต้องการเห็นความสามารถของหลวงปู่กาหลง จึงใช้ให้หลวงปู่เดินเท้าเปล่าไปจนถึง สุดทางแล้วก็เดินกลับมาหาท่านเหมือนเดิม หลวงปู่กาหลงก็ไม่ลังเลถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าเข้าไปในดงหนาม ท่านเล่าว่าหนามทิ่มเท้าท่าน ไม่ได้แต่ก็ทำให้แสบไปหมด เดินไปรอบหนึ่งแล้วหลวงปู่ขุขันจึงให้พอแล้วบอกว่าเป็นคนอื่นฉันให้เดิน3 รอบ แต่พอท่านเป็นศิษย์ท่านเนียมท่านซึ้ง จึงให้ท่านเดินแค่รอบเดียวเมื่อผ่านบททดสอบ หลวงปู่ขุขันจึงมอบตำราเล่มหนึ่ง มีเนื้อหาเกี่ยวกับการไล่ ผีเสกของปล่อยของวิชาคงกระพันชาตรี หลวงปู่กาหลงได้ร่ำเรียนจนครบถ้วน และปัจจุบันท่านได้เก็บรักษาตำรานี้ไว้เป็นอย่างดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ของของฉัน ฉันตั้งใจทำ ต่อไปจะมีค่า มากกว่าทองคำ หายากยิ่งกว่าเพชร ใครจะเอาของของฉันให้แบกปืนมาลองยิงเอาด้วย พระเถราจารย์ที่มีเขี้ยวแก้วกลางเพดานปาก หนึ่งเดียวในยุคนี้ก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมผู้ฟัง หากท่านไม่แน่จริงท่านคงไม่สร้างโบสถ์มาแล้ว9หลังครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ขอฝากงานบุญ ในปีหน้า ในเดือนมกราคม 2566 ทางวัดเขาแหลม ได้มีงานปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพันธสีมา งานเริ่มวันที่ 20 ถึง 28 มกราคม ขอเชิญทุกท่านเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต และเป็นเจ้าภาพโรงทานครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ในนามของลูกศิษย์ของหลวงปู่ห้ามพลาดสำหรับงานบุญที่วัดเขาแหลม ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว หรือใครๆที่อยากรู้ รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ กลุ่ม หลวงปู่กาหลงหรือเพจหลวงปู่กาหลงได้นะครับท่านผู้ชมผู้ฟังขอบคุณมากๆครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตาม สังกะลีเล่าเรื่อง เพื่อมีเรื่องราวดีๆจะไม่พลาดครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้สังกะลีเล่าเรื่อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมและติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ